ก็ไอธรรมชาติที่มันวนอยู่อย่างเงี้ยคือมันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วต่อให้เรานับถือศาสนาอื่นไม่ใช่นับถือศาสนาพุทธธรรมชาติของมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ ปฏิจจมีในทุกคน คนบูชาไฟคิดไหมล่ะ
คิดครับ
มีสุขไหม
มีครับ
มีทุกข์ไหมเหมือนกัน สิ่งนี้ไม่มีใครในโลกธาตุคัดง้างได้เลย เพราะมันคือตัวเขาแล้วตัวเขาก็มี
แล้วถ้าในเมล็ดพืชอันนั้นไม่ได้แช่น้ำมาล่ะคะแต่ว่าไปตกในผืนนาได้ไหมมันจะมีสิทธิ์ที่จะงอกไหม หรือว่า
นันทิราคะ เป็นตัวตัณหาที่พาไป อะไรจะพามันไปล่ะ ถ้าไม่มี ตัณหา ในช่างปลูกเรือน ลมที่พัดลอยปลิวไปให้มันปลิวไปเนี่ย ก็คือตัณหาในการสร้างภพตัณหาในการสร้างชาติ ดังนั้นถ้าตัวนี้ไม่มีก็คือคนนั้นไม่มีตัณหาก็ปรินิพพาน แต่สัตว์ยังมีตัณหาอยู่สัตว์ผู้ยึดติดต้องมีตัณหาไม่มากก็น้อย กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาต้องมีแน่นอนเมื่อมีปุ๊บมันปลิวตลอด นะ ดังนั้นตัวตัณหาก็คือตัว นันทิราโคตัวน้ำ หรือตัวยางในพืช ที่เชื่อมกัน เพราะยางก็มาจากน้ำแต่มาผสมกันพืชแล้ว พืชก็เลยสดขึ้นมา ชุ่มด้วยน้ำละ
อย่างนี้ที่เรามาฝึกละนันทิก็คือฝึกปัดเมล็ดพืชไม่ให้ลงพื้นนาใช่ไหมครับ
ใช่
หรือถ้าลงแล้วก็คือรีบปัดออกให้เร็ว
อย่าให้มันงอกนาน
แต่ถ้าเราปัดได้เร็วดูกระพริบตาก็จะเป็นอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ไปเลย
ใช่เป็นอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ
แล้วก็ไอ้ธรรมชาติที่มันวนอยู่อย่างเงี้ยคือมันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วต่อให้เรานับถือศาสนาอื่นไม่ใช่นับถือศาสนาพุทธธรรมชาติของมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ ปฏิจจมีในทุกคน คนบูชาไฟคิดไหมล่ะ
คิดครับ
มีสุขไหม
มีครับ
มีทุกข์ไหมเหมือนกัน สิ่งนี้ไม่มีใครในโลกธาตุคัดง้างได้เลย เพราะมันคือตัวเขาแล้วตัวเขาก็มี
เพียงแต่วิธีที่จะออกจากระบบนี้ได้ก็คือ มีมรรคแปดอย่างเดียว
อืม
วิธีอื่นซึ่งไม่สามารถหลุดพ้นนิพพานได้
อืม
ก็ต้องมาจากพุทธศาสนาอย่างเดียวเลย
ก็ศาสนาใดมีมรรคแปดนะพุทธเจ้าก็ถามไง
ก็ไม่มี
ศาสนาใดมีมรรคแปดที่นั่นก็มีความหลุดพ้น
มีของพระองค์คนเดียว
แต่หาไม่เจอไง
อืม
มีใครบัญญัติตรงกับผู้เจ้าเรื่องมรรคแปดมีทิฏฐิตรงกัน ความเห็นตรงกัน ก็มีแต่ผู้เจ้าที่ล่วงไปแล้วและผู้เจ้าที่กำลังจะมาถึง
ก็ไม่มี
นอกนั้นไม่มี
โอเค ครับ
พระเจ้าจึงยืนยันว่าไม่มีสมณะที่หนึ่ง ไม่มีสมณะที่สองสมณะที่สามสมณะที่สี่ นอกธรรมวินัยนี้ เห็นนะ พระองค์ยืนยันไว้แล้ว ตอบกับสุภัททะ สมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ มีในธรรมวินัยนี้เท่านั้น เพราะธรรมวินัยนี้พูดถึงการหลุดพ้น จากความแก่ความเจ็บความตาย